จากความเดิมตอนที่แล้วที่พระเอกไปส่งนางเอกยังแม่น้ำลืมเลือน หวังให้นางลืมเขาแล้วไปใช้ชีวิตยังโลกมนุษย์ ส่วนตัวเขาเองก็จะกลับไปรับทันรักที่แดนสวรรค์ นางเอกไม่สามารถลืมพระเอกได้ นางกลับขึ้นฝั่งของแม่น้ำลืมเลือน เจออีจ้างจึงถามเขาว่า อีกฝั่งหนึ่งนั้นหากข้ามไปต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ อีจ้างตอบว่า หากปล่อยวางแค่ก้าวเดียวก็ถึงแล้ว นางเอกนับได้ว่าตัวเองเดินไปแล้วหนึ่งแสนเก้าทุกก้าวนางบอกตัวเองว่าเดี๋ยวก็ลืมแล้ว จนกระทั่งตอนนี้ตั้งแต่ต้นจนจบนางกลับลืมไม่ได้เลยแม้แต่น้อย อีจ้างถอนหายใจ ตั้งแต่เขาทำหน้าที่มา คนที่ใช้เวลาลืมอดีตได้นานที่สุดก็แค่เจ็ดวันเท่านั้น เขาบอกให้นางเอกกลับไปพักยังจุดพักแรม อีกสองสามวันค่อยมาข้ามใหม่ นางเอกคิดว่านางจะข้ามได้จริงหรอ ด้านพระเอกเขาได้รับบาดเจ็บสาหัส เซียนรับใช้คอยดูแลเขา เสื้อผ้าที่พระเอกใช้ในการรับทันรัก เซียนรับใช้เห็นว่ามันเสียหาย จึงจะนำไปเผา ส่งไปยังตำหนักเฉียนหวิน ฮ่องเต้มาดูอาการพระเอก ใช้พลังรักษาเขา และสั่งห้ามเซียนรับใช้บอกพระเอกว่าเขามาหา เมื่อฟื้นพระเอกหาเข็มขัดที่นางเอกเคยปักให้ไม่เจอ เขารีบมายังเตาเผาขยะ เห็นว่าเสื้อผ้ารวมถึงเข็มขัด ถูกส่งเข้าเตาเผาไปแล้ว พระเอกรีบกระโดดเข้าเตาเผาตามหาเข็มขัด เหล่าเซียนรับใช้วุ่นวายร้องเรียกพระเอกด้วยความตกใจ พระเอกใช้พลังหลบหลีกเปลวเพลิงที่ลุกโหมกระหน่ำ เขามองหาเข็มขัดจนเจอ จากนั้นคว้ามันแล้วกระโดดออกมาจากเตาเผา ร่างกายที่เพิ่งฟื้นได้รับบาดเจ็บไม่น้อย แต่เมื่อมองเข็มขัด พระเอกกลับยิ้มออกมาอย่างมีความสุข เซียนรับใช้บอกว่าเขาจะไปตามแพทย์สวรรค์มารักษาพระเอก แต่พระเอกห้ามไว้ เคราะห์กรรมที่เขาประสบอยู่ในตอนนี้เป็นสิ่งที่เขาต้องชดใช้ พระเอกประกาศตนว่าเขาจะไม่เป็นตี้จุนอีกต่อไป เขาจะย้ายออกจากตำหนักไปใช้ชีวิตที่อื่น พระเอกพาตัวเองมาที่เรือนโกตัน เขาเห็นนางเอกปรากฏตัวต่อหน้าเขา ซึ่งเป็นจิตสำนึกของเขาสร้างขึ้น นางกล่าวว่าจะให้เขาเห็นนางลืมเลือนอดีตด้วยตาของเขาเอง พระเอกคิดว่านางเอกจะลืมเขาไปแล้วหรือยังนะ สิ่งที่เขาติดค้างนางไว้คงไม่มีวันชดใช้ได้หมด หวีโม่จะมาเอาเรื่องพระเอกแต่ถูกเซียนมัจฉาห้ามไว้ เขากล่าวว่ายามนี้นางเอกอาจลืมอดีตไปยังโลกมนุษย์แล้ว แทนที่จะมาหาเรื่องพระเอก หาทางไปโลกมนุษย์แล้วตามหานางเอกดีกว่า หวีโม่บอกว่าเขาจะไปตามหานางเอกแน่นอน ขณะเดียวกันพี่สาวนางเอกก็สำนึกผิดแล้ว นางมาขอพรที่อารามเทพ ให้นางเอกมีชีวิตที่สุขสบาย แต่กลับถูกผู้คุมหอสัตธรรมตามมาแขวะ พี่สาวจึงสัญญากับนางเอกว่า จากนี้นางจะล้างแค้นให้นางเอก ต่อมามีเซียนรับใช้มารายงานผู้คุมหอสัตธรรมว่า พี่สาวนางเอกไปขอร้องเซียนระเบียน ทำข้อยกเว้นเพื่อขอรายชื่อผู้ข้ามแม่น้ำลืมเลือน พระเอกเองก็ตามดูเหมือนกันว่านางเอกข้ามแม่น้ำได้แล้วหรือยัง ผู้คุมหอสัตธรรมจึงสร้างบัญชีรายชื่อปลอมขึ้นมา ให้เขียนระบุในนั้นว่า นางเอกได้ข้ามแม่น้ำลืมเลือนไปยังโลกมนุษย์อย่างปลอดภัยแล้ว นางอยากเห็นนักว่าหากนางเอกไม่อาจข้ามแม่น้ำลืมเลือนได้ สลายกลายเป็นเถ้าถ่าน พระเอกจะแสดงสีหน้าอย่างไร ด้านพระเอก พี่สาวนางเอกมารายงานเขาว่า นางเอกข้ามแม่น้ำลืมเลือนสำเร็จแล้ว พระเอกจึงคิดว่า จากนี้เขากับนางคงไม่เกี่ยวข้องกันอีกแล้ว เขาควรปล่อยวางความคิดที่ไม่ควรเกิดขึ้นได้แล้ว พี่สาวนางเอกอยากให้พระเอกพักผ่อน ปรับพลังเซียนในร่างกาย แต่พระเอกสั่งห้ามไม่ให้นางมายุ่ง นางจึงจากไป พระเอกนั้นเขาหวังเพียงให้นางเอกมีความสุข เมื่อลืมไปแล้วก็ให้ใช้ชีวิตอย่างสุขสบายเถอะ ขณะเดียวกันหวีโม่อยากลงไปโลกมนุษย์ หากออกไปทางประตูโดยตรง ตัวตนจริงๆของเขาจะถูกเปิดเผย ซึ่งเป็นเรื่องอันตรายมาก เขาจำต้องหาวิธีอื่นหวีโม่เดินมาตำหนักพีเซียง เห็นข้าวของที่ใช้ในการแสดงของนางเอก รวมถึงบันทึกเก้าครีบ เขาจึงนำบันทึกเล่มนั้นมาอ่านที่ตำหนัก เจ้าหลันนำอาหารมาให้เขา กลับเห็นหวีโม่หักเข่าตัวเอง หวีโม่อ่านบันทึกว่าเขามังกรเก้าครีบนั้น แข็งแกร่งคงกระพัน เขาจะใช้เขานี่เจาะช่องสวรรค์ออกไปตามหานางเอกที่โลกมนุษย์ เจ้าหลันสงสารเขามาก ผู้ที่หักเขาก็เหมือนกับหักขาตัวเอง พลังวิญญาณจะสูญสลายไปด้วย หวีโม่บอกว่าเขาไม่เป็นไร ขอแค่เขาตามหานางเอกเจอก็พอ ก่อนจะสลบไป เจ้าหลันนำเรื่องนี้มาปรึกษาเซียนมัจฉา นางต้องการฟื้นคืนพลังวิญญาณให้หวีโม่ เซียนมัจฉาบอกว่ามีเพียงเม็ดยาแก่นปลานทองเท่านั้นที่ช่วยได้ แต่เม็ดยานี้เป็นของรักของหวงของฮ่องเต้ มีเพียงเม็ดเดียวบนโลก เจ้าหลันนางจึงนึกแผนนำเม็ดยานั้นมา เวลาต่อมา เจ้าหลันขอให้ฮ่องเต้จัดงานเลี้ยงฉลองเป็นสักขีพยานการมั่นของนางกับอ่าวเซียน จากนั้นนางได้ร้องขอของขวัญเป็นยาแก่นปลานทอง ฮ่องเต้จึงประทานให้ เจ้าหลันรับมาด้วยความดีใจ ด้านพระเอก เขามาอารามเทพ เห็นทหารสวรรค์กำลังผนึกกำลังซ่อมแซมเสาค้ำยันสวรรค์ ทหารสวรรค์กล่าวว่า ช่วงสงครามเทพมาร ไม่รู้เซียนตนใดใช้พลังปกป้องเสาต้นนี้ไว้ พระเอกตรวจดู เขารู้ว่ามันคือพลังดอกบัว เป็นนางเอกแน่ที่ทำเรื่องนี้ ทหารสวรรค์จะนำเรื่องนี้ไปรายงานฮ่องเต้ เพื่อสืบหาตัวบุคคลเพื่อมอบรางวัล แต่พระเอกบอกไม่ต้อง คนผู้นี้ไม่ได้อยู่บนสวรรค์แล้ว และนางไม่ได้สนใจเรื่องเกียรติยศอะไรเลยแม้แต่น้อย ให้เซียนอารักษ์มาบันทึกไว้ว่า ช่วงสงครามเทพมาร เผ่ามารทำลายเสาหลักอารามเทพ เซียนไร้นามรู้ซึ้งถึงคุณธรรม สละชีวิตปกป้อง แม้ไม่ทราบชื่อเสียงเรียงนาม แต่บรรดาเซียนบนสวรรค์ต่างเคารพนับถืออย่างไม่มีสิ้นสุด จากนั้นพระเอกใช้พลังซ่อมแซมส่วนที่เหลือ ร่างกายของเขาจึงบอบช้ำลงมาก อีกด้านหนึ่งเจ้าหลันนำแก่นปลานทองมาให้เซียนมัจฉาเพื่อรักษาอีโม่ รับของจากฮ่องเต้มาแล้ว งานแต่งของนางกับอ่าวเซียนคงไม่อาจหลีกหนีได้แล้ว อีกไม่นานเจ้าหลันก็ต้องลงจากสวรรค์กลับแดนมังกรของนาง แต่นางไม่อยากเจออีโม่ กลัวว่าจะตัดใจจากเขาไม่ได้ ขอจากไปโดยไม่ร่ำลาเสียดีกว่า เมื่อวันนั้นมาถึง หวีโม่กลับปรากฏตัวต่อหน้านาง นางดีใจมาก แม้จะเจ็บปวดมากแค่ไหน นางก็ยังชี้ช่องทางหนีไปโลกมนุษย์ให้หวีโม่ หวีโม่กับเจ้าหลันร่วมกันเจาะช่องทางสวรรค์ อ่าวเซียนคิดว่าทั้งสองจะหนีตามกัน จึงแอบใช้พลังสะท้อนปฐมภูมิ เมื่อหวีโม่ใช้เขาของเขาฟันไปที่เกราะสวรรค์ พลังจึงสะท้อนเข้าหาตัวได้รับบาดเจ็บ เขาที่ใช้เจาะก็พลันมาลายหายไป แต่ก็สามารถเปิดช่องทางสวรรค์ได้ เขาบอกลาเจ้าหลันก่อนจะจากไป อ่าวเซียนไม่เคยเจอพลังสะท้อนกลับที่อานุภาพร้ายแรงเช่นนี้มาก่อน เขาสงสัยว่าอีโม่คือตัวอะไรกันแน่เซียนมัจฉาเห็นอีโม่จากไป เขาจึงอวยพรให้นางเอกกับหวีโม่พบพานกัน แล้วใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ด้านพระเอกพลังเซียนของเขาได้รับความเสียหาย ยากเกินกว่าจะฟื้นฟู จึงหลับไหลไม่ได้สติ ไม่รู้ว่าอีกกี่ร้อยกี่พันปีถึงจะฟื้น แพทย์สวรรค์กล่าวว่า เรือนโกตันแห่งนี้มีบางอย่างให้พระเอกยึดติด สักวันเขาจะฟื้น เซียนรับใช้จึงมาคอยตามดูแลพระเอกที่นี่ดอกบัวที่พระเอกปลูกไว้รอบเรือนก็เริ่มเบ่งบานแล้ว ขณะเดียวกันนางเอกยังคงย่ำเท้าลงสู่แม่น้ำลืมเลือน คนอื่นที่เดินมาพร้อมกับนาง ล้วนไปเกิดยังโลกมนุษย์แล้ว มีเพียงนางที่ไม่รู้ว่าต้องใช้เวลาอีกนานแค่ไหนกว่าจะลืมได้ ส่วนอุยโม่นั้นเข้ามาถึงโลกมนุษย์และได้เริ่มตามหานางเอกแล้ว เวลาล่วงเลยผ่านไปถึงแปดร้อยปี เซียนมัจฉาย้ายไปทำงานที่อื่น ไม่ใช่ในหอตำราอีกแล้วแต่วันนี้เป็นวันเกิดของนางเอก เขาจึงมาที่หอตำราอีกครั้ง และระลึกถึงนาง เซียนผู้ดูแลหอตำราคนใหม่ เห็นเขาฟุ้งซ่าน จึงขอให้เขาช่วยจัดบันทึกตำรา เป็นราชันยมโลกแห่งแม่น้ำลืมเลือน เพิ่งส่งเอกสารกองโตมาให้ หนึ่งในนั้นมีรายชื่อของผู้ที่ยังข้ามแม่น้ำลืมเลือนไม่ได้ เป็นเซียนจากแดนสวรรค์ ข้ามแม่น้ำมาแปดร้อยกว่าปีแล้ว แต่ก็ยังข้ามไม่ได้สักทีจึงยื่นคำขอให้สวรรค์อภัยโทษให้กับเซียนผู้นี้ เซียนมัจฉาเปิดบันทึกเล่มนั้นอ่าน เขาแทบทรุด ชื่อของผู้ที่ข้ามแม่น้ำลืมเลือนไม่ได้ คือนางเอก แปดร้อยกว่าปีมานี้ นางเอกพยายามข้ามแม่น้ำลืมเลือนครั้งแล้วครั้งเล่า ผมจากสีดำได้กลายเป็นสีขาวโพลน สายตาที่เคยชัด บัดนี้กลับมองแทบไม่เห็น ความเย็นจากแม่น้ำที่เคยหนาวเหน็บ เหลือเพียงความด้านชาแต่เหตุใดความเจ็บปวดในใจของนางกลับไม่เคยลดลงเลย คงต้องรอจนถึงวันสูญสิ้นประสาทสัมผัสทั้งห้า ความเจ็บปวดอาจจะหายไปก็ได้ เซียนมัจฉารีบวิ่งอย่างเร่งรีบไปหาพระเอก ระหว่างทางเจอพี่สาวนางเอกจึงบอกนางว่า แปดร้อยกว่าปีมานี้ นางเอกไม่เคยข้ามแม่น้ำลืมเลือนได้เลย อีกไม่กี่วันก็จะครบเก้าร้อยปีแล้ว นางเอกกำลังจะสลายกลายเป็นเถ้าถ่าน คงสะใจนางมากสินะพี่สาวนางเอกไม่เข้าใจ ปีนั้นนางเห็นรายชื่อนางเอกอยู่บนบัญชีผู้ข้ามแม่น้ำลืมเลือนแล้วแท้ๆ เซียนมัจฉาพยายามปลุกพระเอกให้ฟื้น พระเอกเองเขาก็หลับไหลมากว่าแปดร้อยปีแล้ว มีเพียงเขาคนเดียวที่สามารถช่วยนางเอกได้ ผีเสื้อราตรีรุ่งฝัน ปรากฏแก่สายตาเซียนมัจฉา เห็นชัดๆว่าพระเอกกับนางเอกรักมั่นกันขนาดนี้ แต่กลับทำได้เพียงต้องพรากจากกัน เพื่อชดเชยความผิดแล้ว พี่สาวนางเอกตามมา นางใช้พลังดอกบัวรักษาพระเอก ก่อนจากไปบอกเซียนมัจฉาว่า อย่าได้บอกพระเอกเรื่องที่นางช่วยเขา นางทำเรื่องน่าละอายใจต่อพระเอกและนางเอก ขณะเดียวกันผู้คุมหอสัตธรรมกำลังตรวจดูของวิเศษที่ได้รับมาจากราชันยมโลก หนึ่งในนั้นมีค้างคาวเสียงทันใจ หากปล่อยมันออกไปจะสามารถได้ยินเสียงจากที่ไกล สื่อสารกันได้จากระยะไกล ผู้คุมหอสัตธรรมรู้สึกสนใจของสิ่งนี้ ไม่นานสาวใช้ก็มารายงานว่าพระเอกฟื้นแล้ว นางดีใจมากรีบไปหาเขา แต่กลับถูกห้ามเข้าพบ ก่อนจากไปนางจึงแอบส่งค้างคาวเสียงทันใจ ให้บินไปแอบฟังที่เรือนโกตั้นว่าพระเอกคุยกับใคร พระเอกเปิดดูบันทึก ซึ่งระบุว่านางเอกยังข้ามแม่น้ำลืมเลือนไม่ได้ เซียนมัจฉาตัดพ้อพระเอกแทนนางเอก เพื่อเส้นทางเซียนแล้ว เป็นพระเอกที่ไม่ยอมรับนางเอก บีบให้นางกระโดดสะพานไร้ใจ วนเวียนเดินอยู่ในแม่น้ำลืมเลือนมาแปดร้อยกว่าปี ไม่รู้ว่านางอดทนมาได้อย่างไร อีกสามวันจะครบเก้าร้อยปีแล้ว ดวงจิตของนางกำลังจะแตกสลายกลายเป็นเถ้าถ่าน เซียนมัจฉาขอร้องให้พระเอกลงไปช่วยนางเอก พระเอกรู้สึกอดสู ที่แท้เขาผิดมาแต่ต้น นางคว้านหัวใจให้เขา เขากลับไม่เคยเข้าใจนางเลย พระเอกรีบไปยังสะพานไร้ใจเพื่อไปช่วยนางเอกที่แม่น้ำลืมเลือน ผู้คุมหอสัตธรรม รู้เรื่องนี้จากค้างคาวเสียงทันใจ นางวิ่งแจ้นไปฟ้องฮ่องเต้ให้มาหยุดยั้งพระเอก ฮ่องเต้กล่าวว่า พระเอกกำลังทำผิดกฎสวรรค์ พระเอกจึงยินดีรับโทษ แต่ถึงอย่างไร เขาต้องลงไปช่วยนางเอกให้ได้ พระเอกใช้เกล็ดน้ำแข็งลงโทษตัวเอง ขอให้ฮ่องเต้เปิดทางให้เขาไปยังแม่น้ำลืมเลือน หากช่วยสำเร็จแล้วเขาจะกลับมารับโทษ ฮ่องเต้ยินยอมปล่อยพระเอกไป ผู้คุมหอสัตธรรมแค้นนางเอกมากกว่าเดิม แอบปล่อยค้างคาวเสียงทันใจตามพระเอกไป เมื่อมาถึงแม่น้ำลืมเลือน พระเอกได้เจอนางเอก นางเดินขึ้นฝั่งพร้อมโคมไฟที่ยังคงลุกโชติช่วง ไม่มีทีท่าว่าจะดับลงเลยแม้แต่น้อย เขานึกในใจ นางทนรับความขมขื่นจนสภาพกลายเป็นเช่นนี้ได้อย่างไร ไม่รู้ว่านางจะยังยินดีพบเขาไหม พระเอกจึงใช้พลังเปลี่ยนเสียงตนเองเพื่อคุยกับนางเอก เขาปลอมเป็นอีจ้าง นางเอกขอโทษอีจ้าง นางบอกว่านางยังคงลืมอดีตไม่ได้ พลอยทำให้เขาส่งงานไม่ได้อีกเช่นเคย พระเอกบอกว่าเขาจะพานางเอกข้ามแม่น้ำลืมเลือนเอง แต่นางเอกไม่คิดเช่นนั้น เหลือเวลาอีกแค่สองวัน ดูท่านางคงลืมไม่ได้แล้ว ประสาทสัมผัสหลายอย่างของนางเริ่มเหือดแห้ง แต่ความทรงจำกลับไม่มีทีท่าว่าจะหายไปเลย นางยอมตายเสียดีกว่า พระเอกขอโทษนางเอก นางเอกคิดว่าเขาเป็นอีจ้างจึงบอกเขาว่าไม่ต้องเสียใจเพื่อนางหรอก เหลือเวลาอีกแค่สองวันนางก็จะหลุดพ้นแล้ว วันนี้นางไม่ขอกลับจุดพักแรมดีกว่า นางอยากนั่งอยู่ริมแม่น้ำลืมเลือน รอคอยความตายอย่างเงียบๆ พระเอกบอกนางเอกว่ามีชีวิตหนึ่งวัน ก็มีความหวังเพิ่มอีกหนึ่งวัน เขาจะพานางกลับจุดพักแรม พระเอกจูงมือนางเอกไปยังที่พัก นำกระถางกำยานที่เขาแกะสลักให้นางออกมาจุด และยังนำเตาอุ่นมือมาให้นางเอกด้วย พระเอกบอกนางเอกว่าพรุ่งนี้เขาจะข้ามแม่น้ำลืมเลือนกับนาง ขอให้นางหลับให้สบาย นางเอกตอบกลับว่า แปดร้อยกว่าปีมานี้ นางไม่เคยนอนหลับสนิทสักคืนเลย พระเอกบอกว่าวันนี้ตรงกับวันส่งท้ายปีแม่น้ำลืมเลือน บทเพลงขับกล่อมดวงจิตจะบรรเลง ช่วยปรับอารมณ์จิตใจให้สงบ คืนนี้นางต้องหลับฝันดีแน่ นางเอกพยักหน้า จากนั้นพระเอกส่งนางเอกเข้านอนห่มผ้าให้นาง สายตาของเขาเหลือบไปเห็นเท้าของนางเอกที่แดงฉาน ซึ่งเกิดจากความเหน็บหนาว เขาเห็นปิ่นปักผมที่เขาเคยให้นาง ถูกวางไว้อยู่ใต้หมอน นางยังคงเก็บมันไว้ เขาไม่ยอมให้นางตายแน่ ครั้งนี้ถือโอกาสให้เขาได้ชดใช้ให้นาง พระเอกทำรองเท้าคู่ใหม่ให้นางเอก เขาร้องไห้ออกมายามเห็นรอยแผลบนหน้าของนาง อีกด้านอาวเซียนนำสินสอดมาสู่ขอเจ้าหลัน แต่นางให้สาวใช้ไปบอกเขาว่า นางไม่สบายไม่อยากพบใคร แปดร้อยกว่าปีที่ผ่านมานี้ เจ้าหลันพยายามหลบเลี่ยงอาวเซียนมาโดยตลอด อาวเซียนรู้ว่าครั้งนี้นางโกหกจึงบุกมาหานาง เอาเกล็ดมังกรที่เจ้าหลันได้มาจากอีโม่ไป เจ้าหลันโกรธเขามากพยายามทวงคืน นางกล่าวว่าอาวเซียนไม่เคยจริงใจต่อนาง ทำแต่เรื่องชั่ว อาวเซียนบอกว่าเขาไม่ได้รักนาง ที่อยากแต่งงานกับนางก็เพื่ออำนาจเท่านั้น สูญเสียของที่รักไป เจ้าหลันจึงร้องไห้ออกมาด้วยความทุกข์ระทม อ่าวเซียนนำเกล็ดมังกรของอุ๋ยโม่ไปให้ราชามังกรดู เขาตกใจมาก เพราะมันคือเกล็ดมังกรของเผ่าเก้าครีบ เผ่าพันธุ์โบราณที่แข็งแกร่งที่สุด เคยเป็นประมุขของสี่สมุทร ปรากฏตัวในยามนี้ย่อมเป็นภัยคุกคามของเผ่าเขาไม่น้อย อ่าวเซียนรู้ว่าต้องเป็นอุ๋ยโม่แน่คือเจ้าของเกล็ดอันนี้ เขารู้ว่าอุ๋ยโม่อยู่บนโลกมนุษย์ ขออาสาไปจัดการอุ๋ยโม่ด้วยตัวเอง ราชามังกรก็อนุญาต ขณะเดียวกันราชันยมโลกกำลังจะสะกดวิญญาณตนหนึ่งอยู่ เขาสูบพลังจากมัน นั้นทำให้เขามีพลังปราบวิญญาณคนร้ายและปกครองแม่น้ำลืมเลือน ผู้คุมหอสัจธรรมส่งค้างคาวเสียงทันใจมาหาราชันยมโลก และรู้ว่าเขาแอบสูบพลังต้องห้าม พลังนี้แม้จะดีแต่หากผู้ถือครองพิการอ่อนแอ มันจะสะท้อนกลับเข้าหาตนเอง ผู้คุมหอสัจธรรมเสนอยารักษาให้เขา ซึ่งก็คือบัวสีกลีบ หมายให้ราชันยมโลกลงมือสังหารนางเอก พระเอกจูงมือนางเอกมายังแม่น้ำลืมเลือน เป็นจุดที่ไม่ค่อยมีคนมาข้าม เขาบันดาลให้ผืนน้ำตรงนั้น มีดอกบัวบานเกิดขึ้น นางเอกได้กลิ่นหอมของดอกบัว นางจึงเผลอยิ้มออกมา ครั้งนี้เขาได้ทำตามสัญญาที่เคยให้ไว้กับนางแล้วว่าจะชมดอกไม้ด้วยกัน ผีเสื้อราตรีรุ่งฝันปรากฏขึ้นอีกครั้ง มันบินเกาะมือนางเอก นางเอกจึงถาม สถานที่เย็นเยือกเช่นแม่น้ำลืมเลือน จะมีผีเสื้อได้อย่างไร พระเอกกล่าวว่า ชีวิตมีหลากหลาย แค่ประหลาดเมื่อพบเจอที่นี่ แดนมนุษย์ไม่ได้มีเพียงแค่ผีเสื้อ แต่ยังมีสายฝน หิมะ นางจะได้เห็นสี่ฤดู เทียบกับแดนสวรรค์และแม่น้ำลืมเลือนแล้ว ที่นั่นดีกว่าเยอะเลย พระเอกขอให้นางเอกไปเริ่มต้นใหม่ที่นั่น แต่นางเอกกลับบอกว่า นางปล่อยวางอดีตไม่ได้จะข้ามแม่น้ำลืมเลือนไปได้อย่างไร พระเอกตอบว่า ขอแค่นางยินดีเขาก็จะช่วยนางเอง จากนั้นอีจ้างตัวจริงได้ปรากฏตัวขึ้น นางเอกถามพระเอกว่าใครมา พระเอกบอกว่าก็แค่ยมทูตตนหนึ่งเท่านั้น อีจ้างเห็นผีเสื้อราตรีรุ่งฝันจึงพูดทักขึ้น นางเอกจึงสงสัยว่ารังของมันถูกทำลายไปแล้วไม่ใช่หรอ มันจะมาปรากฏตัวที่นี่ได้อย่างไร อีจ้างพูดขึ้นมาว่า เขาเคยเห็นมันในตำรา ว่ากันว่าผีเสื้อราตรีรุ่งฝันนั้น เป็นสิ่งมีชีวิตโบราณ เวียนว่ายตายเกิดเพราะความรัก พระเอกกลัวว่านางเอกจะรู้ว่าเขาอยู่ที่นี่ จึงใช้พลังผนึกเสียงพูดของอีจ้างไว้ จากนั้นบอกให้อีจ้างไป แล้วเขาก็พูดต่อประโยคของอีจ้างว่า มีเพียงผีเสื้อราตรีรุ่งฝันสังเกตเห็นความไร้อาวรณ์ไร้รัก รากแห่งรักขาดสะบั้น ถึงจะออกจากรังไหมกลายเป็นผีเสื้อ แม้จะถูกบดขยี้จนละเอียด ก็จะสามารถเกิดขึ้นใหม่ได้จากความอาฆาตแค้นในใจ แม่น้ำลืมเลือนล้วนมีแต่ผู้คนไร้ความรู้สึก ละทิ้งซึ่งอาลัยอาวรณ์ ดังนั้นผีเสื้อจึงปรากฏขึ้นที่นี่ ไม่ได้เป็นเรื่องแปลกประหลาดอะไร แน่นอนว่าเขาโกหก นางเอกจึงเข้าใจว่า ที่แท้ในวันเก่าณกระท่อมมุงใบจาก มีผีเสื้อเข้าไปในความฝัน เป็นเพราะพระเอกไม่ได้รู้สึกอะไรกับนาง ตั้งแต่ต้นจนจบเขาไม่เคยรักนางเลยแม้แต่น้อย พระเอกบอกให้นางเอกปล่อยวาง วันนี้ข้ามแม่น้ำลืมเลือนต้องสำเร็จเป็นแน่ พระเอกจับจูงมือนางเอกพาเดินลงไปยังแม่น้ำลืมเลือน เขารู้ว่านางไม่อาจลืมได้แน่ ดังนั้นจึงจะลองทะลวงเปิดผืนแม่น้ำ แล้วส่งนางลงไปยังแดนล่าง มีเพียงวิธีนี้ ความทรงจำของนางจะยังอยู่ นี่เป็นเหตุผลที่เขาไม่อาจเผชิญหน้ากับนางด้วยร่างจริง พระเอกใช้พลังทะลวงเปิดผืนน้ำ แต่ยังไม่ทันที่จะได้ส่งนางเอก กลับถูกราชันยมโลกบุกโจมตี ราชันยมโลกไม่รู้ว่าพระเอกเป็นถึงตี้จิน เขาบอกให้พระเอกปล่อยนางเอก พระเอกไม่เข้าใจเหตุใดราชันยมโลกถึงต้องการตัวนางเอกด้วย พระเอกจึงสร้างเกราะกำบังให้นางเอก จากนั้นเกิดการต่อสู้ระหว่างเขากับราชันยมโลก อีกด้านหนึ่งหวีโม่ตามหานางเอกมาเนิ่นนาน แต่ก็ไม่เจอสักที วันนี้เขาเดินมาเฉียดใกล้กับทะเลแห่งหนึ่ง อ่าวเซียนตามหาเขาจนเจอ จากการแกะรอยเกล็ดมังกรของหวีโม่ ทั้งสองจึงประมือกัน หวีโม่พยายามหนีแต่อ่าวเซียนไล่ตามเขา ส่วนพระเอกนั้นเขาต่อสู้กับราชันยมโลก นางเอกกลัวว่าอีจ้างซึ่งไม่รู้ว่าเป็นพระเอกจะได้รับอันตราย จึงบอกให้หยุดสู้กัน พระเอกถามราชันยมโลกว่า เหตุใดถึงต้องการจับตัวนางเอก นางเอกบอกพระเอกว่านางอยู่ที่นี่มาเกือบเก้าร้อยปี ไม่เคยมีใครมาตามจับนาง เรื่องนี้ต้องมีผู้อยู่เบื้องหลังเป็นแน่ พระเอกเห็นค้างคาวเสียงทันใจบินมา จึงรู้ว่าราชันยมโลก คงแอบลักลอบติดต่อกับคนบนแดนสวรรค์ พระเอกเห็นร่องรอยพลังย้อนกลับของราชันยมโลก เขาจึงเข้าใจเหตุผลว่าทำไมราชันยมโลกถึงต้องการตัวนางเอก มันเริ่มกัดกินราชันยมโลก ราชันยมโลกจะเข้าไปทำร้ายนางเอก พระเอกจึงซัดพลังใส่เขา แล้วปรากฏร่างจริงของตน จากนั้นพระเอกใช้พลังผนึกประสาทหูของนางเอกไม่ให้นางได้ยิน เขาเจรจากับราชันยมโลก ราชันยมโลกตื่นกลัวเมื่อรู้ตัวตนของพระเอก พระเอกกล่าวโทษเขาว่าเป็นเจ้าแห่งแม่น้ำลืมเลือน กลับแอบอัญเชิญพลังปรลัย เข่นฆ่าผู้คน วันนี้เขาจะเอาตัวราชันยมโลกไปลงโทษให้ได้ พระเอกใช้พลังจับราชันยมโลกมัด บนแขนของเขาจึงปรากฏตราทองเจ็ดดาวเคราะห์ขึ้น พระเอกจึงถามว่า ได้ตรานี่มายังไง เพราะตราทองเจ็ดดาวเคราะห์เป็นอาวุธวิเศษของวานอินตี้จวิน ราชันยมโลกไม่เคยประมือกับวานอินจะมีได้อย่างไร ราชันยมโลกจึงเล่าว่า ตอนสงครามเทพมารเขาถูกวานอินทำให้บาดเจ็บสาหัส ราชันยมโลกถามพระเอกว่าเขาไม่รู้เรื่องนี้เลยหรอ ศึกครั้งนั้น เผ่ามารเรียกคนของราชันยมโลกมาหนุนกำลัง แต่เทพอสูรได้ตายไปก่อน ทำให้ราชันยมโลกถูกวานอินจับได้ว่าสมคบคิดกับพวกมาร สถานการณ์ศึกถูกแพร่ไปยังแดนสวรรค์ ฮ่องเต้ได้แถลงการอย่างชัดเจนว่า เทพอสูรฉวยโอกาสตอนที่ตาตี้ตี้จินทั้งสามรวมถึงจี้ตูไม่ทันตั้งตัว ล่อลวงให้นำทัพใหญ่เข้าไปในดงภาพลวงตาของเผ่ามาร พระเอกจึงถาม หากเป็นตามที่ราชันยมโลกกล่าวมา ตี้จุนทั้งสามได้สังหารเทพอสูรไปแล้ว แดนมารย่อมแตกพ่ายไร้ประมุขปกครอง แล้วเหตุใดตี้จุนทั้งสามถึงได้สิ้นชีพในศึกสงคราม ราชันยมโลกกล่าวว่า ตนก็ไม่รู้เหมือนกัน หลังสงครามพ่ายแพ้ถูกทหารสวรรค์คุมตัวเข้าคุกสวรรค์ สงครามสิ้นสุด ฮ่องเต้เห็นว่าเขาทำความผิดครั้งแรก แล้วก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไร จึงลงโทษด้วยการยึดตบะหมื่นปี เนรเทศมายังแม่น้ำลืมเลือน พระเอกรู้สึกว่าเรื่องนี้ช่างแปลกประหลาด เรื่องที่ราชันยมโลกเล่า ต่างจากบันทึกประวัติศาสตร์แดนสวรรค์เป็นอย่างมาก เขาสงสัยว่าปีนั้นที่แดนสวรรค์บาดเจ็บล้มตายแสนสาหัส ต้องมีเรื่องอะไรซ่อนอยู่แน่ พระเอกบอกราชันยมโลกว่าจะมาจัดการราชันยมโลกทีหลัง เขาหันหลังไปมองนางเอก แต่ปรากฏว่าในตอนนี้นางได้หายไปแล้ว นางเอกถือโคมไฟเดินไปตามแม่น้ำลืมเลือนด้วยความเจ็บปวด พระเอกรีบไปหานาง นางเอกบอกว่านางไม่อยากทำให้เขาเดือดร้อน มีเพียงเดินไปตามแม่น้ำลืมเลือน รอดับสูญในยามรุ่งสาง จึงจะสามารถทำให้เขาปลอดภัยได้ พระเอกบอกนางเอกไม่ให้นางรีบร้อน เขามีวิธีส่งนางไปยังแดนมนุษย์อย่างปลอดภัย เขาถามว่าหรือนางเอกยอมถูกฝังอยู่ที่นี่ ดีกว่าต้องลงไปแดนมนุษย์อย่างนั้นหรอ นางเอกตอบว่าใช่ ไม่ลืมก็ตาย ไม่อย่างนั้นไม่ว่ากายอยู่ที่ใด ก็จะเป็นแม่น้ำลืมเลือนที่ไร้จุดสิ้นสุด นางเอกเริ่มเดินจากไป พลันคิดดูแคลนตัวเองในใจ ว่าคนผู้นั้นไม่เพียงแต่เอาหัวใจของนางไปครึ่งดวง หรือต่อให้ต้องดับสลายกลายเป็นเถ้าถ่าน นางก็จะไม่ลืมเขาอย่างนั้นหรอ เหตุใดนางถึงลืมเขาไม่ได้ นางเอกเจ็บปวดจนเกือบล้มลง พระเอกรีบวิ่งเข้าไปประคองนาง บอกนางว่านางทนความเจ็บปวดไม่ไหวหรอก นางเอกจึงบอกว่าความเจ็บปวดรวดร้าวทุกชนิดบนโลกใบนี้ นางทนมาหมดแล้ว คว้านหัวใจทันอสุนีบาต ความเจ็บปวดจากการถูกฉีกร่างใต้สะพานไร้หัวใจ ความทุกข์ทนจากไฟยมโลกแผดเผาหัวใจ แต่ทั้งหมดนี้ก็สู้ไม่ได้กับจิตใจที่สูญสิ้นซึ่งความหวังเพียงหนึ่งครั้ง นางอยากลืมเขาให้ได้ ไม่มีทางหันหลังกลับไปแล้ว พระเอกรู้ความปรารถนาของนางเอก จึงถามนางว่านางอยากลืมจริงหรอ นางเอกตอบว่าใช่ นางเจ็บปวดเพราะเขานานเกินไปแล้ว หนนี้นางอยากร้องขอการหลุดพ้น พระเอกใช้พลังทำให้นางเอกสลบ ครั้งนี้เขาจะทำความปรารถนาของนางให้สมหวัง พระเอกเปิดตำราดูข้อมูลของแม่น้ำลืมเลือน ในนั้นบันทึกไว้ว่า หากมีผู้ขมขื่นจากรักจนไม่อาจข้ามแม่น้ำลืมเลือนได้ ให้ใช้กระดูกใต้ทุ่งบำเพ็ญ น้ำจากแม่น้ำลืมเลือน รวมกับเถ้าถ่านกลั่นออกมาเป็นเม็ดยา จากนั้นพระเอกมายังจุดสังเวยพลังปรลัย ขอเพลิงเผาใจเพื่อสร้างเม็ดยา เขายอมแลกกับตบะบางส่วน ผู้ที่ต้องการยืมเพลิงเผาใจนั้น ต้องเปิดเผยความจริงใจ มารจึงถามพระเอกว่า เขาจะเอาไปทำอะไร พระเอกบอกว่า สหายเก่าติดอยู่ในแม่น้ำลืมเลือน อยากยืมพลังนี้ทำให้สงบใจไร้อาวรณ์ มารกลับบอกว่า ใจนี้ไม่แท้จริง พระเอกจึงกล่าวต่อว่า เขาผิดต่อคนผู้หนึ่ง อยากชดใช้ความรู้สึกคืนให้ จึงขออุทิศตนช่วยเหลือปลอบประโลมให้ใจสงบ มารก็ยังคงบอกว่าไม่ใช่เจตนาที่แท้จริง ท้ายสุดพระเอกยอมเปิดใจ เขาบอกว่า คนผู้นี้คือคนที่เขารัก แต่ถึงกระนั้นรักลึกล้ำวาสนาตื้นเขิน สุดท้ายต้องแยกจากกัน เขาหวังเพียงว่านางจะลืมเลือนอดีตทุกภพทุกชาติ ใช้ชีวิตร่าเริงอิสระ มารจึงยอมให้พระเอกใช้เพลิงเผาใจ พระเอกปักปิ่นเฉินฮวาลบความเจ็บปวดให้นางเอกจากการลบเลือนความจำ จากนั้นเปิดตำราอ่านต่อ ในนั้นบอกไว้ว่าให้ใช้เพลิงเผาใจ เผาทำลายของแทนใจที่ผู้ต้องการลืมได้ จากผู้ที่ตนเองอาลัยอาวรณ์ ก็จะสามารถสะบั้นรักตัดเสน่หาลืมอดีตที่ผ่านมาจนหมดสิ้น ครั้งนั้นในอดีต ตอนที่นางเอกขอเส้นผมพระเอกจะเอาไปขอพรที่อารามเทพ หลังเขายึดคืน พระเอกได้แอบตัดเส้นผมของนางเอกมาเก็บไว้เช่นกัน พระเอกนำเส้นผมช่อนั้นออกมา ที่แท้การทำให้นางลืมเขา เขาเองก็เจ็บปวดเช่นกัน พระเอกตัดใจเผาทำลายเส้นผม ความทรงจำของนางเอกค่อยๆลบเลือน นางฝันเห็นพระเอกบอกลานาง เขาจูบนางบอกตัดอาลัยสลายหายไป หลังความทรงจำหายไป นางเอกยังไม่ตื่น พระเอกประคองร่างนาง มีผีเสื้อราตรีรุ่งฝันโบยบินรายล้อมพวกเขา พระเอกตัดใจด้วยความยากลำบาก อุ้มนางเอกไว้ในอ้อมแขน พานางก้าวลงสู่แม่น้ำลืมเลือน เขาจำได้ว่าความปรารถนาของนาง คือการได้เป็นมนุษย์ที่มีอิสระ แต่มีเพียงต้องข้ามแม่น้ำลืมเลือนให้ได้เท่านั้น ถึงจะกลายเป็นมนุษย์ได้ วันนี้เขาฝืนเผารากรักของนาง ดึงความโกรธเคืองที่มีต่อเขา ความทรงจำที่มีต่อเขา หากไร้ซึ่งพลังพิทักษ์ร่าง เกรงว่าคงยากที่นางจะอดทนได้ไหว เขาคงทำได้เพียง เปลี่ยนให้นางกลายเป็นภูตไปจากที่แห่งนี้ พระเอกวางร่างนางเอกลงบนผืนน้ำ ลูบศีรษะของนางเบาๆ เขาขอให้นางกลายเป็นภูตที่มีอิสระไร้ข้อผูกมัด ในแดนมนุษย์นั้น นางสามารถเป็นภูตบุปผาที่มีอิสระเสรีได้ หนทางข้างหน้าเขาไม่อาจเคียงข้างนาง หวังเพียงปิ่นด้ามนี้จะอยู่ติดตัวนางไม่ห่างในแดนมนุษย์ ปกป้องให้นางปลอดภัยทุกด้าน พระเอกค่อยๆมองนางเอกตกลงไปในผืนน้ำของแม่น้ำลืมเลือน เห็นนางค่อยๆลืมเขาไปตลอดกาล ในตอนนี้นางเอกได้ลืมเขาไปหมดสิ้นแล้ว คงมีแต่เขาที่ไม่มีทางลืมได้เลย หลังเสร็จสิ้น พระเอกกำลังจะมาสืบความเรื่องตราบนแขนของราชันยมโลกต่อ แต่เขากลับถูกคนลึกลับโจมตี พลังของมันสามารถทำร้ายพลังวิญญาณของพระเอกได้ พระเอกคิดว่านี่อาจเป็นแผนล่อเสือออกจากถ้ำ เขารีบไปหาราชันยมโลก แต่ไม่ทันการแล้ว ราชันยมโลกถูกควักแก่นปราณยมจนเสียชีวิต เรื่องนี้ทำให้พระเอกยิ่งสงสัยสงครามเทพมาในปีนั้น ว่าอาจมีอะไรปิดบังอยู่ หากจะสืบเรื่องนี้คงต้องเริ่มสืบจากเผ่ามาร อีกด้านหนึ่งหวีโม่ถูกอ่าวเซียนตามล่า เขาเจอกับจือหลินซึ่งถูกคนของเจ้าภูผาตามล่าเช่นกัน สองหนุ่มที่ไม่รู้จักกัน แต่กลับถูกตามล่าเหมือนกัน จึงช่วยกันหวังเอาชีวิตรอด หวีโม่ถูกตะขอบทขยี้ดวงจิตของอ่าวเซียนทำร้าย แก่นปราณมังกรถูกทำลาย จือหลินจึงพาเขาหนี ขณะเดียวกันผู้คุมหอสัจธรรม ได้นำกล่องบรรจุค้างคาวเสียงทันใจมาเผาที่เตาขยะไม่ให้ใครรู้ แต่นางคงไม่รู้เลยว่า พี่สาวนางเอก แอบตามดูพฤติกรรมของนางอยู่ ส่วนเจ้าหลันนั้น บิดาของนางได้พานางมาหารือเรื่องงานวิวาห์กับอ่าวเซียน ราชามังกรจึงให้เจ้าหลันพูดคุยกับอ่าวเซียนตามลำพัง นางทวงเกล็ดมังกรจากเขา อ่าวเซียนจึงโกหกว่าเขาทำมันหายไปแล้ว เจ้าหลันโมโหมากกล่าวว่า เช่นนั้นงานแต่งของเขากับนางก็จะกลายเป็นโมฆะ จือลินนั้นเขาได้แอบพาหวีโม่มารักษาตัวที่บ่อน้ำพุร้อน ซึ่งเป็นป้อมปราการลับของเจ้าภูผา แต่ถูกจับได้ พวกเขาถูกจับขัง หวีโม่จะใช้พลังทลายเปิดกรงขัง แต่เขาสังเกตเห็นเจ้าภูผาจับตัวภูตสาวหลายตนมา หนึ่งในนั้นมีผู้ส่งสารนามว่าไปหลิง นางคือคนสำคัญของจือหลิน เมื่อเห็นว่านางกำลังจะถูกฆ่า จือหลินจึงใช้พลังทั้งหมดทำลายกรงขังออกไป ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการสปอยตอนที่ สิบหกถึงสิบแปด หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า